โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ของ เอ่อ Futurecraft Memory Team กันอีกเช่นเคยนะครับผม หลังจากที่เราได้ไปตีมังกรมานะครับผม ผมก็ เอ้ย หลังจากตีมังกรเสร็จนะครับผม ผมก็ได้ไปตามหา เอ่อ อิไลต้ากับ ทุกคนนะครับผม ก็ไม่ทุกคนหรอก นั่นแหละ แล้ว ด้วยความประมาทของผมนะครับผม ผมได้ไป Ender Pearl เล่นนะครับผม จนมัน จน Ender Pearl มันไปติดกับบล็อกบล็อกนึงที่ลอยอยู่กลางอากาศนะครับผม เออ มันไม่ใช่ลอยอยู่กลางอากาศอะ จะพูดไงดีอะ คือนี่นี่เป็นเกาะใช่ไหม แล้ว Ender Pearl อะมัน มาชนเว้ย เออ มันมาชนตรงนี้ <laughs> มันมาชน มันไม่ขึ้นเกาะ มันมาชนบล็อก แล้วมันด้วยเหตุผลนั้นมันทำให้ผมตก โลกนะครับผม ซึ่ง ของก็ได้หายไปนะครับผม เศร้ามากเลยนะครับผม ก็ นั่นแหละครับผม หลังจากนั้นก็หัวร้อนนิดนึงนะครับผม ก็เลย เอ่อ กดออกเกมไปเลยนะผม ก็ ออกมาพักสมองสักแป๊บนึง แล้วก็เข้าไป เอ่อ เอ เอฟ เค Fishing Farm ต่อนะครับผม ซึ่ง ผมปล่อยคอมทิ้งไว้นะครับผม เอ เอฟ เค เนาะ ก็พอกลับมานะครับผม ก็ปรากฏว่า มันมีสิ่งสิ่งนี้อยู่ในตัวผมนะครับผม ซึ่งต้องขอบคุณพี่ เอ่อ เจนวิทย์มากเลยนะครับผม ที่ให้ เอ่อ อีไลต้าผมนะครับผม ซึ่งปีกนี้ก็ได้มาจากพี่กาโตะอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ขอบคุณมากเลยนะครับผม ตอนนี้ได้ของมา ได้ของ ก็พยายาม ทำชุด อยู่นะครับผม ส่วนอาวุธนี่ก็ยังไม่ได้ทำครับผม เพราะว่า เอ่อ ไดมอนด์หมดนะครับผม ก็เลยต้องมานั่งขุดอยู่อย่างนี้นะครับผม <laughs> ก็ ก็ผมมีคลิปที่ผม ปา Ender Pearl ตกนะครับผม ก็
景たくさんの遠回りを繰り返して同じような街並みがただ。
ตามนั้นเลยนะครับผม ผมไม่น่า ผมไม่น่าปาเล่นเลยทีหลังจะไม่ปาเล่นอีกแล้ว <laughs> คือ คือแบบ ประมาทเกินไปอ่ะ คิด คิดว่ามันจะไม่ตกไง คิดว่าแบบไป Ender Pearl แมนอะไรอย่างงี้นะครับผม ก็เราก็มานั่งหาเพชรไปนะผม มันมี เอ่อ สิ่งสิ่งนี้อยู่ข้างบนหัวผม มันคืออะไรกันนะ ขอดูหน่อยนะ เอิ่ม เดี๋ยวนะ วัดมีทอดได้ไงวะ เฮ้ย อันนี้ spawn ตัวเอียง อ้าว spawn spider อีกอันหนึ่ง What the f- ใครเจอ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าใครเป็นคนเจอนะผม <laughs> spider อีกแล้วเหรอ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นเออของซอมบี้นะผมก็เป็นของ spider นะผมก็อย่าไปยุ่งกับมันเลย อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับผม ปิดไว้งี้แหละ
Help me, help me.